ที่ก็เราก็ไม่รู้เนาะ ก็เหมือนกับเพิ่งมารู้ทีหลังไงว่าเขาขายที่
อ๋อเนี่ย อ่ะอันเนี้ยมีคนถามว่าก่อนหน้านี้แอดมินไม่รู้เลยเหรอว่าเขาเอาที่ตัวเองมาขาย
คือไม่รู้สินะแต่ทำไมระบบสั่งการถึงคิดว่าวันที่ไปสุราษฎร์ที่พาไปดูที่อ่ะเขาบอกว่า น้องอยากได้ที่ตรงนี้มากเลย
อืม
ทางพี่ก็ต้องเสียสละ เขาพูดทำประมาณนี้เราก็คิดว่าโอ้แสดงว่าที่ตรงเนี้ยคือยกให้ฟรี
อ๋อเขาบอกว่าเขาเสียสละ
เพราะว่าเขาทำอสังหาริมทรัพย์เขาต้องมีตังค์เยอะแน่เลยเราก็คิดอย่างนี้เขารวยอ่ะ ทำไมเหรอเขาจะแบ่งที่ตรงเนี้ยให้สร้างสถานปฏิบัติธรรม
อืม ณตอนนั้นเขาคิดว่าตอนนั้นเราคิดว่าเขาจะเอาที่ตรงเนี้ยให้ลูกเขาฟรีๆแล้วมาสร้าง
เพื่อต่อยอด อืมใช่สัตว์จริงเลย
แล้วก็ไปหาเงินร่วมกันมาสร้างสถานปฏิบัติธรรม
อาจจะเป็นแนวนั้นคือไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมีค่าที่คิดว่าค่าที่คือไม่น่าจะนับคิดว่าสร้างสถานปฏิบัติธรรมคือสร้างอ่ะคือเราไม่ได้โฟกัสในเรื่องที่ตรง ที่ว่ามันเยอะหรือมันมากน้อยแค่ไหนไงก็เขาบอกว่า
อืม
ทำ15 ล้านก็คือ15 ล้าน
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่า15 ล้านเนี่ยคือมันต้องมีอะไรบ้างไงคือเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงเราก็เลยไม่รู้
อ่าแล้วเรามารู้เมื่อไหร่อ่ะ
ก็เรามารู้ตรงที่เงินที่เขามาบอกทุกวันนะมันหายไปเป็นล้าน เราก็เลยตกใจว่ามันหายไปไหนแล้วเขาก็เลยบอกว่าเอาไปจ่ายค่าที่เขาพูดคำนี้แค่นั้นเราก็เลยนึกในใจอ๋อ
อืม อืม
คือที่ไม่ได้ให้ฟรี
อืม
คือจ่ายเงินเออเราคิดแค่นั้นเราก็โอะอะโอโออะไรอะ
แล้วเราก็ไม่คิดเหรอเฮ้ยเออเงินี
มีโอโอไอแอะละ ม อยู่ในใจละเพราะเป็นคนที่สะสมเป็นคนที่หนึ่งเรื่องจะไม่จบจะเป็นคนที่สะสมไว้ในใจเก็บไว้ในใจแล้วก็เรื่องขายหนังสืออยู่ดีก็เอา
อ๋อ อ่า อ่า
ทำข้อทำคือ เป็นคำสอนของพุทธเจ้าเนาะที่รับลงมาเนาะก็เอาข้อธรรมตัวนั้นอะมาหามาขายก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมต้องขาย
อืม
ทำไมต้องทำเรื่องแบบนี้แต่เขาบอกว่าเป็นกองทุนแอดมินไงแต่ก็เก็บไว้ในใจเหมือนเดิมอันนี้ก็เก็บเข้ามาในใจ
อืม อืม
ว่าทำไมต้องทำตัวเงินเราเป็นคนอย่างนี้เพราะว่าเรามาทำฟรีใช่ปะล่ะเราก็ไม่ได้คิดตัวเงิน
อืม แล้วเราเคยเห็นที่ไหมเคยไปเห็นที่ปะ
เคยไปเห็นที่ถ่ายเถยมาก็ไม่ได้ใหญ่มากมายหน้าก็ไม่ได้กว้างเยอะ
ใหญ่ไหมนะ เออตรงนั้นมีชุมชนป่ะพี่เห็นมันก็กว่าจะเข้าไปถึงก็ไกลอยู่นะ
ก็ปกติอ่ะ ไม่ไกลก็เดินไปก็ถึงแล้วเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าถนนเนี่ยก็เดินไปดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าทางเข้าอ่ะทางเข้าจากถนนใหญ่ไป
ทางเข้าอ่ะมันไกลมันเป็นซอยสักแคบๆแต่ว่าตรงหน้าถนนระหว่างหน้าถนนกับที่อ่ะเราก็เดินไปปกติเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงไม่ถึง19อ่ะมันก็ถึงกลางกลางที่เขาละ
อื ม อืม อืมแต่ว่าทางเข้าจากถนนใหญ่อะมันไกลที่พี่ดูอ่ะ
เออมันลึกมันลึก เขาบอกเป็นที่สัมปายะ
อืม แล้วตั้งแต่เราออกมามีแอดมินคนไหนทักมาหาเราบ้างปะ
ไม่มี อยู่ใน safe zone เขาหมด
แอดมินทั้งหมดมีกี่คนน่ะ
70คนมั้ง70กว่าคน
โหเขาทำอะไรเยอะขนาดนั้นวะนะ
เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกคนทำงานจริงมันก็แค่ครึ่งนึงมั้ง ไม่ได้ทำทั้งหมด
70คน
อืม
แล้วมีคนถามว่านักกฎหมายท่านเนี้ยใครเป็นคนติดต่อมา
มาเองหรือเปล่าหรือใครแนะนำมาก็ไม่รู้เพราะว่า อยู่ดีก็มาตอนเชื่อมจิต ตั้งแต่นู้นละมั้ง3,000คนแล้วเปล่า
อ๋อตอนอาจารย์รักคำราม
น่าจะมาเพราะว่าเห็นคลิปลูกเขาอยู่ ที่ไอ้คู่กรณีเอามาตัดต่อ
อืม
ว่าเด็กว่าเด็กแบบ บังคับเด็กให้มาเชื่อมอ่ะ
อืมอืมอืม
หมายถึงว่า น้องคนเนี้ย หลับอยู่แล้ว แม่ก็บังคับขึ้นมาให้เอามาให้น้องเชื่อม
อ่าอ่าอา
นั่นก็คือลูกของเขา
อ๋อลูกของนักกฎหมายท่านนั้น
ใช่
ที่ได้เป็นอะไรนะน้องขององค์เพชรใช่ปะ
ไม่ได้เป็นน้องกลายมาเป็นลูกแล้ว ตัวนักกฎหมายไม่ใช่คนธรรมดาคนตัวนักกฎหมายคือตำแหน่งคือม้าดำ
โอ้จากน้อง โอ้มาทำคืออะไรอ่ะ
ก็คือเหมือนกับเป็น ม้าของ องค์เพชรอะ
ม้าขององค์เพชรเป็นม้าซะละมีม้าละ อื
เหมือนมีม้าดำอ่ะเหมือนเป็นม้าดำเหมือนเคยเห็นเขากระเตงขึ้นข้างหลังปะล่ะ
ม จัดเป็นตอนนี้อืม
เห็นเขากระเตงขึ้นไงเออนั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่าอา อ๋อพี่นึกว่าขี่ควายตกใจหมดอ๋อขี่ม้าเหรอไม่ได้ขี่ควายเนาะ
เขาเลยเป็นม้าดำ เขาเป็นตำแหน่งเขาเป็นม้าดำตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อ๋อเป็นม้าดำโอ้นึกว่าเป็นควายตกใจหมด
เอาสำหรับไว้ออกศึก
ออกศึกอืม
จัดซึกจัดทัพออกศึก
ออกศึกอืมไปกินหญ้าอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งทัพออกศึก
อ๋อที่เขาให้ขี่หลังเนี่ยที่ยอมให้ขี่หลังเนี่ยในชาติที่แล้วเป็นม้าดำเป็นม้าประจำตัวของเพชร
ใช่ ตำแหน่ง องค์เพชร
องค์เพชร กูก็นึกว่าเป็นควายมองอยู่ตั้งนาน
ใช่ใช่โอ้ story เยอะ สักพักหนึ่งลูกก็ กลายมาเป็นลูกขององค์เพชรใช่ แล้วก็ถามพ่อก็บอกว่า
ลูกเขามาเป็นลูกขององค์เพชร
เฉยแล้วก็บอกว่าให้เลี้ยงลูก ของท่านดีๆนะ ประมาณเนี้ย
ลูกเขาเป็นลูกขององค์เพชรเกิดจากอะไรอ่ะขี้หินขี้ดินขี้ทรายขี้เลื่อย
อันนั้นอันไอเกิดอะไม่รู้เพราะช่วงหลังก็ไม่ได้บอกว่าเกิดจากอะไรแล้วเพราะว่าไม่ ออกมาแล้วไง
อื
ออกมาก่อน
ม
ก็เลยไม่จริงๆต้องทำเป็นสมุดเป็นเล่มเนาะจะได้จำได้ว่าไปบอกอะไรใครไว้เดี๋ยวลืม เพราะว่ามันมีทีนึงบอกว่าตอนไปเชียงใหม่บอกว่าเป็นเพื่อนสักพักหนึ่งตำแหน่งไล่มาเป็นน้องเพราะว่าลืม
มันเยอะเกินใช่ไหมมันดูมั่วไปแล้วเออ
มันลืม แนวลืมแนวลืมเพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เป็นน้องอยู่ดีเอ้ยที่เป็นเพื่อนอยู่ดีกลายมาเป็นน้องได้ไง
อืม อืม
ในคนคนเดียวกัน <laughs> แค่นี้ก็หาแล้ว
เออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันผิดแนว
มันก็เอ๊ะอะโอะอะเราก็เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่เราทนอยู่เราคิดว่าเขาจะกลับเข้าสู่แนวทางได้แต่สุดท้ายแล้วก็ยิ่งออกทะเลถูกปะ
ใช่ออกทะเลไปแล้วไม่มีทางที่จะกลับมาแล้ว
เออ แล้วตอนเนี้ยเรากลัวไหมว่าเขาจะฟ้องเรา
ก็กลัวนะก็พี่อ้อช่วยไง
อืมพี่ไม่พี่บอกอยู่แล้วว่าไม่ต้องกลัวเพราะตอนนี้เดี๋ยวพี่เอาเราไว้เป็นพยานแล้วก็กับแอดมินหลายๆคนที่เคยมาให้ข้อมูล นะคะไม่ต้องกลัวเลย บางคนถามว่าทำไมไม่เปิดหน้าเออให้ปิดหน้าให้เขาทำงานยากหน่อยนะคะว่าเออเป็นใครแต่พี่ทราบอยู่แล้วว่าเขาทราบว่าเป็นใคร นะคะเพราะว่าวันนี้ขณะที่เราออกรายการเนี่ยเขาก็พยายามไลฟ์แข่ง
เสียงเอกลักษณ์ขนาดนั้น
ไลฟ์ตอบโต้ปะทะเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม เฮ้ยอย่าไปฟังให้เสียประสาทเลย
พี่ไม่ฟังพี่ไม่ฟัง
เราอะไรเออใช่ถ้าเรายิ่งฟังนะคือคนที่บิดเบือนคำพูดจริงๆให้มันเป็นคำพูดที่เข้าข้างตัวเองอ่ะมันฟังแล้วมันไม่ได้เป็นบวกกับเรานะมันกลายเป็นพลังลบนะ
อืม อ่า
คือทางที่ดีที่สุดคือไม่ฟังง่ายสุดถ้าเราไม่ฟังหรือร่วมใจกันไม่ไปฟัง เขาก็หยุดไปเองอ่ะ
อืมพี่จะไม่ค่อยฟังหรอก
อย่าไปให้ค่าอย่าไปให้ค่าใช่อย่าไปให้ค่า
แต่มีแต่คนบอกว่าพี่อ้อคะเขาด่าพี่อีกแล้วพี่จะไม่ฟังนะพี่จะขึ้นไลฟ์แล้วก็ด่ากลับเลยโดยที่ไม่ต้องรู้หรอกว่าเขาด่าอะไรแต่พี่ขอด่าแม่งไว้ก่อน
เออ คือแบบมันเสียประสาทตรงที่ว่าถ้าเราว่ากับคนที่เขาแบบปกติอะเนาะมันก็ยังโอเคใช่ไหมยังมีทางลงเนาะยังมีทางกลับมาประสานกันแต่ถ้าเราว่ากับคนที่เขาไม่ปกติอะมันว่าไปมันเหนื่อยอะมันเหมือนเราสื่อสารอยู่คนเดียวอะแต่เขาเหมือนเอาอะไรมาบังไว้หรือไม่ก็ปิดหูปิดตาแล้วมันก็ไม่เข้าไปในส่วนประสาทเขาสิ
อ่า
อืมมันเหมือนคน
อันนี้พี่ถามหน่อยว่า เราคิดว่าแม่เขาจะลดลาวาศอกกว่านี้ไหมหรือว่าเขาจะดันทุลังอย่างนี้
ไม่เขาน่าจะมีปัญหาน่าจะต้องไปรักษาอะเหมือนกับคนไม่สบาย ดูทรงแล้วเหมือนไม่สบายนะมันไม่ได้เหมือนคนทั่วไปนะแบบเนี้ยแล้วตอนกลางคืนเขาหลับหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เออดูหน้าตาเขาอิดโรยมากเขาได้นอนหรือเปล่าเอาง่ายๆเถอะ แต่ละวันแต่ละวันนี้เขาได้หลับได้พักผ่อนบ้างไหม
อืม เออ
เขาต้องไปพักผ่อนก่อนอ่ะอันดับแรกอ่ะ
ไม่แล้วทำไมพี่ถามนิดนึงว่า
เขาสู้แบบแปลก
เอาอย่างนี้ก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่เราจะออกมาใช่ไหมเรื่องเนี้ยก่อนหน้านี้ที่พี่เล่นไปรอบแรกอะณตอนนั้นเนี่ย เขาทำไมถึงกลับออกมาพูดใส่พี่หนุ่มกับพี่อีกครั้งหนึ่งทั้งที่เรื่องมันก็เงียบไปตั้ง5-4-5 เดือนละ
ๆกรรมสนองหรือเปล่า กรรมสนอง
ไม่ด้วยเพราะอะไรที่เขาเอามาเล่นเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรขาดรายได้หรืออะไรจัดคอร์สแล้วคนน้อยหรืออะไรมีผล่กระทบอะไร
ไม เขาก็คิดว่าเออ ก็อยากจะจัดการเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคุณกรรชัยก็มีชื่อเสียงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาก็ไม่ยอมลบคลิปสักที คือทำไมไม่ลบล่ะอะไรแบบเนี้ยก็คือเหมือนถ้าลบก็คงจะไม่มีเรื่องกันนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ลบก็คือแสดงอาการแบบเหมือนกับเราถือไพ่เหนือกว่าน่ะ ใช่ไหมเพราะเราเอาพรบเด็กมา
ไม่
ใช่ไหมเราก็คิดว่าเราเก่งเราชนะแล้วอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านั้นน่ะ อ๋ออันนั้นคือเขามั่นใจว่าเขามีพรบเด็กเขาชนะ
เราชนะเขาคือเขาถือไพ่อ่ะเหมือนเราเล่นไพ่อย่างเงี้ยอ่ะเราถือไว้8 แต้มอ่ะเราก็คิดว่าโหยคงไม่มีใครมากกว่าเราหรอกเราก็เล่นเลยทีนี้เรา ก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยใช่ไหมเราก็ลงสู้
ไม่ว่า ไอ้อย่างเงี้ยเขาทำไมมั่นใจว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าใครไปให้ความรู้ด้านกฎหมายเขาผิดๆด้วยหรือเปล่า
ก็ผู้รู้กฎหมายแล้วมั้ง
อ๋อไม่แต่เรื่องมันตั้ง4
ผู้รู้กฎหมาย
เดือนทำไมคุณไม่พูดอะไรคุณมาพูดอะไรตอนมันผ่านมาตั้ง4-5 เดือน
อ้าวก็เขาอาจจะประมาณว่า สมองค่อยระลึกชาติได้หรือเปล่า
เออรู้ได้
เออระลึกได้ว่าโอ้ฉันต้องทำละ ฉันทำดีกว่าเพราะว่าการถ้าฟ้องชนะนี้ก็คือได้หลายตังค์นะ
อื ม อ๋อเพราะวันนั้นพี่เห็นเขาขึ้นไลน์แล้วเขาพูดใส่พี่ก่อนแต่ว่าพี่ไม่ได้มีประเด็นอะไรแบบ มากมายอ่ะพี่ไม่ได้ดังเขาก็เลยไปเล่นงานพี่หนุ่ม
ใช
แล้วเขาก็พูดถึงพี่ได้ยินว่าน้อง
่ ไม่ไม่แล้วเขาจะไปทำเสาเข็มด้วย
อ๋อหาตังค์
เขาจะไปทำเสาเข็มไม่หาตังค์อย่างเดียวคือหาแสงด้วยตรงที่ว่าพอกระแสมันดังเนี่ยเนาะเสาเข็มก็จะได้โด่งดังไปด้วย
อ๋อ
ก็คือคนก็จะเข้าไปดูไปดันอ่ะดันคลิปอ่ะ
อ๋อ
เหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายๆตัว
อื
แนวนั้นอ่ะ
มอันนี้ยิงปืนนัดเดียวปาไปเป็น10 ลูกเลยคนนี้
ทัวร์มาหาเลย ทัวร์มาลง
เออเพราะว่าพี่ก็ดูแล้วว่าเอ๊ะเขาเคยออกมาไลฟ์พูดเองรอบล่าสุดว่าเนี่ยเห็นไหมคนของเขาก็น้อยลงแอดมินตั้งกี่ชีวิตที่เขาต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนั้นน่ะน้องเป็นคนพูดคลิปมันมีออกมาอยู่พี่ก็อ้าวสรุปคุณขาดรายได้หรือว่าคนเข้าคอร์สน้อยลงแล้วคุณรายได้คุณน้อยหรือคุณออกมาโวยวายที่เรื่องมันผ่านไปเชื่อไหมที่จริงเรื่องเนี้ยมันเงียบไปแล้วนะถ้าเขาไม่จุดประเด็นเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรแล้วอ่ะคือคนเขาก็ปล่อยไปแล้วอ่ะ เออแล้วอยู่ดีเขาก็จุดประเด็น
อ๋อจะถามแอดมินปริญญาโทเหรอ
เออคืออะไร
แอดมินปริญญาโทก็คือลูกขององค์เพชรไง คนโตลูกคนโต
คนที่นั่งนั่งนั่งข้างๆแม่ตลอดเวลาไลฟ์อะเหรอ
ใช่เออบ้านเปี่ยมสุขอะ
อ๋ออันนี้พี่ซ่าอันนั้นมีหนึ่งในรายชื่อ10 คนที่เขาฟ้อง
นั่นน่ะเขาจบปริญญาโท computer science นิด้า
โอ้ จบปริญญาโท
เขาเป็นคนเขาเป็นคนทำเพจ ทำ YouTube อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อื
เขาเป็นคนคุมพวกเกี่ยวกับ
ม โซเชียล
การประชุมแบบซูม
อ๋อ
อืมแล้วก็การที่แบบ อะไรนะเขาเรียกอะไรทำเพจที่แบบมันมีไลฟ์ไลฟ์สดแบบประมาณว่าไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนอะไรของเขานั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ที่ว่าเปิดตลอดอ่ะเปิดโฆษณาตัวเองตลอดอันนั่นแหละเขาเป็นคนทำแล้วเขาก็เป็นคนทำที่เกี่ยวกับลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนทำพวกเกี่ยวกับ
อ่า โอ้ อืม
Google Form Google Sheet อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนท
อ่า
เขาเป็นคนดูแลทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าวันนั้นเขาก็บอกว่าน้องมอบอำนาจ ให้แม่สาวคนนี้ทำ แม่สาวน้อยคนนี้ทำ
อืม สาวน้อย
แม่สาวน้อยน่ารักใช่
อืม ไม่พี่เห็นเวลาเขาพูดเขาจะพูดแบบจีบปากจีบคอ
โอ้ยเขารักมากเขาเซนซิทีฟพอพูดอะไรพวกนี้ปุ๊บเขาจะมีความปลาบปลื้มใจแล้วก็น้ำตาทะลักถลน
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เป็นคนจิตใจอ่อนไหว เป็นคนรู้สึกว่า
โอ้ยขนาดนั้นเลย
ฉันแบบ ฉันปลื้มใจอ่ะฉันมีพ่อเป็นองค์เพชร
มีพ่อเป็นองค์เพชร
เตรงเตรงเตรง
เตรงเตรง
เตรง
เตรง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 
เตงเตงเตงเต ง
โอ้ยตายแล้ว ลิเกโรงใหญ่เลยค่ะ เออ นี่มีคนคอมเมนต์เยอะมากอ่านแทบไม่ทันนะคนดู7,000กว่าตอนนี้ก็ใครจะถามอะไรถามแอดมินเพลินได้นะ ว่า อะไรยังไงข้างในบางทีพี่อ้อก็คิดไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าวันนี้เราก็ได้พูดไปเยอะพอสมควรนะคะอะไรที่ อ่ะอย่างเพลินยังไม่เล่าให้ฟังมีคนถามไปเรื่องว่าที่ว่าเป็นน้ำช็อกโกแลตขกอะไรอ่ะ
อ้าวก็ไม่ได้ดูในรายการเหรอ
บางคนไม่ได้ดู
ก็คือ ก็คือก็คือพักจากการเชื่อมจิต แล้วคนเขาก็อาจจะนั่งสมาธิกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะมีห้องพักแล้วก็มาเล่นกับน้อง เตะเตะฟุตบอลกันวันนั้นมีฟุตบอลก็มานั่งเตะกันไปเตะกันมา เตะกันในเราก็เป็นคนแบบเล่นแบบ
อืม
คล้ายๆหัวโจกอ่ะ
อ่า
เออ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 น้องเพลิร์นนี่เป็นคนที่ชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วแผลงๆ
อืม
หัวโจกหัวโจกก็เตะผ่าพอผ่าผ่ามันก็ไปโดนแก้วน้ำตกมันผ่าแค่นั้นแหละบรรลัยเกิด
อืม เออ
บรรลัยเลย ก็ก้ม
เออ
แค่นั้นก็ ทำน้ำน้องหล่น
อืม
โมโห ต้องทำโทษพี่เข้ามาเลยครับ
อืม
เราก็นั่งเช็ดอยู่กระดาษชุดก็น้อยมากก็ไปหามาเช็ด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 เก็บเก็บเก็บ เอามีดเอามีดเอาดาบพลาสติกมาตีป้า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 แล้วก็พูดพูดพูดแล้วก็ตีป้าป้าป้าเราก็ไม่สนใจรีบเช็ดรีบเช็ดคือเอาให้เร็วที่สุดเพราะเราจะลุกหนีอะไรแบบนั้นเดี๋ยวมันเลอะลุกหนีเราก็ห่วงไอ้ตรงที่มันเลอะด้วยเราก็ยอมเจ็บ
อืม มาดาบ อ่า เออ
โอ้โหแสบไปทั้งผิวหนังข้างหลัง
อืม
แสบมากทั้งตีทั้งทุบ เอาจนพอใจอ่ะพอเราทำเสร็จหันมาบอกเราว่าเอาเราเล่นอะไรกันต่อดีโอ้แปลกมากงงฉันงงแล้วเนี่ย
เออ อารมณ์เขาแปรปรวนเหรอ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ยังคิดในใจอะไรวะเมื่อกี้ยังแบบโหย จะแบบพะกิ้วให้ได้เลย
อืม
ถ้าฆ่าได้ฆ่าไปแล้วเนี่ย
เออ
พอทำเสร็จพอหมายถึงเขา
ใจเย็น เออเออเออ
พอทำเสร็จปุ๊บเขาบอกอ่ะเรามาเล่นอะไรกันต่อดีฮะ เดี๋ยวฮะ อะไรวะเนี่ย โหอารมณ์เปลี่ยนเร็วมากงง
แล้วเรามองว่าน้องนี่มีฤทธิ์อะไรเหมือนที่คนอื่นในกลุ่มเขามองไหมตอนนี้เรารู้สึกว่าน้องเป็นเด็กยังไงอะ
เออแรกๆดูมีฤทธิ์นะ แรกๆที่ไปสุราษฎร์อ่ะแรกๆอ่ะน่าจะมีฤทธิ์มีฤทธิ์ของเก่าใครๆก็มีได้ของเก่า
อืม อืม
เขาอาจจะมาจากของเก่าของเขาเราก็ไม่รู้หรอก
อืม
เรื่องแบบเนี้ยแต่เขามีนะเพราะเขาก็ยังทักเลยว่าได้ฌานสี่ซึ่งมันก็ตรงกับครูบาอาจารย์บางคนที่เคยทักก่อนหน้านี้
อืม
อืมเขาก็ทักถูกนะนั่นแหละก็เป็นจุดเบาะเดียวที่ว่ารู้สึกว่าเออเขาดีเออเขารู้จริงอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละแค่ความว้าวแค่นั้น
อ่ะมีคนถามว่าเคยเห็นน้องไปโรงเรียนไหม
ไปแต่เขาเป็นคนไม่ชอบไปโรงเรียน
ฮะอะไรนะ
เขาไปแต่เขาเป็นคนไม่ชอบไปโรงเรียน
เขาไปแต่เขาเป็นคนไม่ชอบไปโรงเรียนคือยังไงวะ
ก็คือไปตามที่แม่เขาสั่งไง คือแม่เขาบอกต้องเรียนหนังสือไงแต่ตัวเขาอะถ้าขอไม่ไปได้ก็จะดีอะจะมีความสุข
อ๋อ
ว่าเออ
คือน้องไม่อยากไปโรงเรียน
ใช่เวลาเขาป่วยเขาไม่ไปเนี่ยเขาก็น่าจะดีใจมาก เขาดูดีใจมากแปลกเหมือนกันเขาไม่ชอบไปโรงเรียน
แต่เอาแล้วโรงเรียนเขาไม่ว่าเหรอวะไปไม่ไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
ก็มีเอากันวงกันบ้านมาทำนะเวลาหยุดไปหลายๆวันอ่ะก็มีให้เอากันบ้านมานั่งทำย้อนหลัง
อ๋อ
มันเป็นโรงเรียนเอกชนนี่ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนี่
แล้วเราคิดว่าด้านอารมณ์เขานี่ปกติไหม
เขาอารมณ์ปกติ
สำหรับเด็กทั่วไปอ่ะ
เขาเป็นเด็กซนนะ เขาเป็นเด็กซุกซนทุกซนเกินเด็กทั่วไป
อืม
เขาไม่ค่อยอยู่นิ่งเขาจะอยู่นิ่งต่อเมื่อเขาเล่นเกม
อืม อ๋อเล่นเกมด้วยติดเกมด้วย
อืมเขาจะเล่นเกมเขาจะชวนเราเล่นเกมเกือบทุกเกมแหละแล้วเขาแต่เขาต้องชนะถ้าเราไม่ให้เขาชนะเขาจะไม่เล่นกับเราแล้ว เขาจะเปลี่ยนเกม
เออ เอาแล้วจะเล่นทำไมเล่นแล้วต้องแพ้
เอ้าก็เราก็ไม่ยอมแพ้ไงเขาก็ไม่ค่อยเล่นไงเขาพอเกมเนี้ยเขาชนะเขาก็จะมาอวดเราไง เราก็จะถามนั้นเราก็แบบเป็นอวยๆอยู่แล้วไงเราก็โอ้เก่งยังเลยเก่งจังเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปเล่นบ้างไงพอเราเล่นปุ๊บเราก็เป็นคนที่เล่นแล้วเราก็ต้องชนะไง เราก็เลยเลิกเล่นไปเลย
อืม อืม
ก็เป็นอย่างนี้คือถ้าเราอยากจะเล่นกับเขาต่อเราต้องอ่อยอ่อยอ่อนอ่อนดอยอ่อนหน่อยหน่อยแต่เราก็อ่อนหน่อยไม่ค่อยเป็น
อ่าถ้าเล่นชนะก็คือเขาไม่พอใจเลย
เออเขาก็ไม่เล่นเลย พอเราไปทักเขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่เข้าไปเล่นล่ะเขาก็
อืม
จะไปไหนก็ไปเลยเขาพูดอย่างนี้
อืม
อืมจะไปไหนก็ไปเลยเขาจะเป็นอย่างนี้
แล้วมีคนถามถึงนารูสวรรค์เขาเข้ามายังไง
อ๋อเพิ่งเข้ามายังไม่ถึง
อ๋อเพิ่งมาเหรอ
ยังไม่ถึงไม่กี่เดือนเลยอืมเพิ่งเข้ามา
แล้วเขาทำไมถึงคลั่งไคล้ออกตัวแรงแซงทางโค้ง
อ๋อเขาเป็นน้องเขาเป็นน้องเขาเป็นน้อง
อ๋อสวยก็เลยได้
เขาได้รับประทานนมจากองค์เพชร เขาก็เลยแปลงร่างเลย
อ๋อ
พอเขารับประทานนมปั๊บเนี่ยนมน่าจะมา ที่พระโอสถแล้วเปล่าเขาก็เลยจากคนที่ดูไม่ค่อยมั่นใจก็กลายเป็นคนแบบมีความเชื่อมั่นขึ้นมา
อ่าอ่า อืมก็เลยตอนนี้ก็เลยออกมาปกป้องสุดฤทธิ์เลยออกหน้าสื่อ
ใช่เขาเป็นน้องเขาเป็นน้องเขาเป็นน้อง
อ๋อเป็นน้ององค์เพชรนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าปั้นมาจากอะไรอีกคนนี้นะ
คนนี้เป็นน้องเป็นพญานาคตระกูลสีทองเป็นลูกพ่ออนันตนาคราช
โอ้
สูงส่งมาก
โอ้โอ้โอ้
เป็นคนสูงส่ง
ตอนนี้ก็เป็นลูกรักไม่ใช่เหรอเนี่ยติดแงะกับแม่เลยอ่ะ
โอ้ยลูกรักสิก็ ออกสื่อแทนไม่ใช่เหรอ ออกสื่อให้สื่อด่าแทนไม่ใช่เหรอไตรปิฎกอะจำไม่ได้เหรอ
อืม อืม เออก็จะโดนคดีด้วยไง
ไตรปิฎกพูดผิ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 ดเพี้ยนเพี้ยนนั่นน่ะโดยไม่ได้นี่ไงใช้แต่จิตไงไม่ใช้สมอง
ไม่ใช่สมองเขามีสมองด้วยเหรอ
เอาสมองเก็บไว้ <laughs> ก็น่าจะมีแหละแต่ว่าไม่เอามาใช้
เขาสวย
ก็เลยโดนเขาเอาเป็นเครื่องมือ โดนเขาหลอกใช้ทำไมคุณแม่ไม่ออกมาแถลงเองอ่ะทำไมถึงให้
เออ
น้องๆออกมาแถลงล่ะ แล้วน้องๆก็โดนว่าน้องๆก็ไม่ใช้จิตดูเลยว่าตัวเองกลายเป็นเครื่องมือเขาแล้ว
อืม
ก็ไม่เป็นไรหรอกตามเวรตามกรรม
เขาเขา อืมเขายอมที่จะถูกด่าเขาบอกว่าเขาไม่สามารถไม่พูดอะไรทั้งนั้น
อืม มันก็ดีแล้วไงก็อยู่ไปดิก็อยู่กันไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อืม
เราก็จะช่วยเฉพาะคนที่เขามีปัญญานะ
อืม
คนที่ไม่มีปัญญาก็ปล่อยเขาไป